คุณแจ็คคะข้าวผัดชมพูค่ะ
ที่เธอถ่ายมาเช้าป่ะ
ใช่เนี่ยแหละข้าวผัดชมพู
ขอเบอร์หน่อยนะ
คุณพลอยเอาไหมข้าวผัดชมพู
มีมีส่งเดลิเวอรี่ไหมครับขอเบอร์หน่อยนะครับ
หนูจะเอากลับไปให้แม่หนูไหม
ให้ค่ะ
โอ้โหตายแล้วคุณแจ็คครับหนูสนใจไหมครับ
หนูแพ้อามันกุ้งแพ้มือหนู
ไม่เป็นไรค่ะกูให้ผู้ชายกินได้ค่ะ
โอ้นี่
นี่
number one นะน้องนะ
ใช่เหรอยัง number one อยู่จริงเหรอ
โอ้โหตายแล้วคุณแจ็คครับหนูสนใจไหมคะ
หนูแพ้อามันกุ้งแพ้มือหนู
ไม่เป็นไรค่ะกูให้ผู้ชายกินได้ค่ะ
โอ้
นี่
ผู้ชาย number one น้อง
number one นะน้องนะ ใช่เหรอยัง number one อยู่จริงเหรอ
น้ำพริกน้ำปลาอร่อยมาก จริงๆนี่แหละข้าวผัดชมพู นี่แหละคุณปูเป็นก้อนๆปลาหมึกกุ้งเนี่ยแหละไปกินที่นครวานเลยเนี่ยนี่ กินกับน้ำปลามะนาวแค่นี้แหละค่ะอยู่แล้วค่ะสุดละได้กินแล้วขอบคุณเด้อ นี่ครัวซองอันเนี้ยครัวซองเจมตามหลอกตามหลอนกูถึงแฉเลยเนี่ยอีกิตดูมาแล้วทีมงานอยากกินมากทีมงานนี้บอกว่าไม่ได้กินอ้าวกินค่ะมโนขอบคุณพี่กิตค่ะแต่อีกิตไม่ได้ส่งมานะคะ
ขอบคุณมากค่ะ อยากกินมานานมาก
ดูดิ เป็นน้ำมะพร้าวแบบอย่างนี้เลยแล้วนี่เขาบอกว่าบานอฟฟี่ที่อร่อยที่สุดจะเป็นอย่างนี้นี่เขา อร่อยมากอันเนี้ยเขาบอก เป็นบานอฟฟี่ในตำนานเลยค่ะนี่นี่นี่ นี่ค่ะนี่อะไรคะ ข้าวผัดที่ชอบมากข้าวผัดชมพูเธอ นี่ค่ะบานอฟฟี่ค่ะ นี่นะคะอันนี้ข้าวผัดชมพูทิปเออกินกับเธอเคยกินมาตรงโรงเรียนเนี่ยนะมันจะเป็นข้าวผัดสีชมพูใส่กุ้งใส่ปูแล้วก็ที่สำคัญมันจะใส่นี่